รามเกียรติ์ตอนที่ 149 อสุรผัดตามหาพ่อ หลังจากพิธีราชาภิเษกท้าวทศพิน ท้าวจักรวรรดิก็ได้พักอยู่ที่นครลงกาต่อไปอีก 15 วัน และในวันนี้พระองค์ทรงมีรับสั่งว่า
เสนาสุพินสัน พรุ่งนี้เราจะกลับกรุงมลิวันกันเสียที ท่านจงไปเตรียมโยธาไว้ให้พร้อม
เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง ท้าวจักรวรรดิทรงตื่นขึ้นสรงน้ำแต่งองค์แล้วชวนท้าวทศพินเสด็จออกท้องพระโรง ฝ่ายนางมณโฑก็พานางท้าวเฒ่าแก่ นางกำนันน้อยใหญ่มาขึ้นเฝ้าเช่นกัน ท้าวจักรวรรดิตรัสกับนางมณโฑว่า
เราจะขอลาไปก่อน ขอเจ้าจงค่อยอยู่สำราญ ทศพินนั้นยังอ่อนนักในกิจของเจ้าแผ่นดิน ชันษาก็ยังเยาว์ ตัวเจ้าเป็นมารดาผู้มีปรีชาว่องไว ขอจงช่วยบำรุง อย่าให้ผิดจากธรรมทศพิธไปได้ โอรสจะได้รุ่งเรือง และแม้นมีอริราชภัยรี ก็จงให้เสนีไปแจ้งข่าวสาร แล้วเราจะยกทัพมาช่วยปราบปราม
สั่งการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้าวจักรวรรดิก็เสด็จออกมาขึ้นรถทรง แล้วกองทัพแห่งกรุงมลิวันก็เคลื่อนพลออกจากพิชัยลงกา มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเมืองของตน ครั้นท้าวจักรวรรดิเสด็จออกจากกรุงลงกาไปแล้ว อสุรผัดจึงได้เข้าไปกราบนางเบญกายพระมารดาแล้วถามว่า เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ อันพระบิดาของลูกนั้นเป็นกษัตริย์อยู่กรุงไหนหรือ พระองค์ทรงมีรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไร และมีพระนามว่ากระไรหรือพระเจ้าค่ะ นางเบญกายสวมกอดพระโอรสพร้อมกับเอ่ยว่า ลูกรัก พ่อของเจ้านั้นเป็นหลานของพระยาวัยวงศา ผู้ผ่านนครขีดขินอันเป็นวงพระอาทิตย์อันยิ่งใหญ่ พ่อเจ้านั้นเป็นบุตรพระพาย พระองค์ทรงมีนามว่าหนุมาน เป็นทหารเอกขององค์พระอวตาร มีผิวผ่องประกอบด้วยขนเพชรแวววาว เขี้ยวแก้วและกุณฑล นอกจากนี้พ่อของลูกยังสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนสว่างไสวออกมาจากปากได้อีกด้วย อสุรผัดเวลานี้พระบิดาของลูกนั้นกราบลาพระอวตารไปบวชเป็นโยคีสร้างพรตอยู่ที่เขาแก้วมณฑปเมื่อลูกไปถึงที่นั่น ลูกก็จะได้พบพระอาจารย์ฤาษีก่อน แม่ขออวยพรให้ลูกของแม่เดินทางปลอดภัย และอย่าได้มีอันตรายภัยพานใดๆ เมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว อสุรผัดจึงได้กราบลานางตรีชดาพระอัยกี และนางเบญกายพระมารดาออกจากปราสาท แล้วสำแดงฤทธิ์เหาะขึ้นฟ้าไปอย่างรวดเร็วปานลมพัด จนถึงเขามณฑปพระโอรสของหนุมานจึงได้ร่อนลงจากฟ้า แล้วตรงไปยังกุฏิของฤาษีทิศภัย อสุรผัดก้มกราบพระฤาษี แล้วแจ้งความประสงค์ที่มาในวันนี้ให้ฟัง ด้วยเหตุนี้หลานจึงต้องการรู้ว่าหนุมานผู้มีฤทธิ์นั้นเพลานี้บวชอยู่ที่ใดหรือขอรับพระมุนี พระฤาษีทิศภัยผู้มีฌานแก่กล้าจึงตอบไปว่า
เวลานี้หนุมานนั้นกำลังบำเพ็ญฌานทรงศีลภาวนาบูชาไฟอยู่บนยอดเขาโน่นและเจ้า
อสุรผัดรีบกราบขอบพระคุณพระฤาษีแล้วรีบเหาะขึ้นเขาไป ครั้นมาถึงยอดเขา อสุรผัดได้พบกับนักพรตผู้หนึ่งกำลังสำรวมจิตใจนั่งบริกรรมภาวนาบูชาไฟอยู่ที่หน้าบรรณศาลา หลานพระพายจึงได้เข้าไปกราบแล้วถามว่า ขออภัยเถิดท่านดาบสท่านพอจะรู้หรือไม่ว่าดาบสหนุมานนั้นบำเพ็ญพรตอยู่แห่งใด พระดาบสได้ยินเสียงถามจึงได้ค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นกุมารน้อย เอ้ยลูกใครหนอน่ารักเสียจริงท่วงทีองอาจหลักแหลม แต่แปลกจริงที่กลายเป็นยักษ์แต่หน้าเป็นวานอนแล้วท่านนักบวชจึงได้ถามว่าดูก่อนอสูรกุมารเจ้ามีนามว่ากระไรวงศาบ้านเมืองอยู่ที่ไหนหรือแล้วนี่ยายถึงมาถามหาสีหนุมานเล่ากุมารน้อยอสุรผัดตอบว่าข้านี้มีนามว่าอสุรผัดเป็นนัดดาของพญาพิเภกแห่งบุรีลงกา มารดาข้านั้นนามว่าเบญจกายส่วนบิดาข้าเป็นทหารขององค์พระอวตารนามว่าหนุมานบัดนี้ได้เกิดเรื่องขึ้นที่นครลงกาข้านี้จึงได้ดันด้นมาหวังจักมาแจ้งข่าว หนุมานนั้นยินดีดุจได้ฟากฟ้าโอ้อนิจจาลูกรักจักรู้จักบิดาก็หาไม่ตัวเรานี้คือหนุมานบิดาของเจ้าอย่างไร อสุรผัดได้ฟังก็โมโหโกรธาชักกระบองขึ้นเงื้อง่าขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกระทืบบาดจนสะเทือนไปทั้งเขามณฑปหลานพระพายประกาศออกไปด้วยแววตาโมโหจัดว่าเว้ยเว้ยฤาษีชีป่าบังอาจมากนะเจ้ามาโกหกกันเล่นไม่เกรงใจเช่นนี้เราจะสังหารเสียให้มวยชีวาดีไหมนี่หนุมานเห็นลูกไม่เชื่อก็คิดว่า <laughs> ไม่เสียทีเป็นลูกของเราถือยศองอาจแกล้วกล้าหนุมานยิ้มแล้วค่อยๆเอ่ยว่าดูก่อนกุมารชาญสมรนางเบญจกายมารดาเจ้าเขาบอกเจ้าว่าอย่างไรบ้างเล่าอันตัวพ่อนั้นทรงพรตเป็นฤาษีพ่อมิมุสาเจ้าดอกลูกก็อย่าเพิ่งกริ้วโกรธไปว่าเราไม่ใช่พ่ออสุรผัดจึงได้ยั้งคิดจริงสิพระมุนีรักษาพรหมจรรย์อยู่เป็นนิจที่จริงก็มิน่าจะพูดจาดูหมิ่นเราแล้วอสุรผัดจึงเอ่ยว่ามารดาของเราเล่าให้ฟังว่าพระบิดานั้นเป็นพญาวานรผู้มีผิวผ่องอำไพไปทั้งกายมีมาลัยกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้วสำแดงฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนและตะวันได้ สิ้นคำหนุมานก็ตบมือหัวเราะชอบใจ <laughs> งั้นเจ้าก็คอยดูเถิดนะลูกรักว่าจะเหมือนคำแม่เจ้าหรือหาไม่ แล้วหนุมานก็ทะยานขึ้นฟ้ากลายร่างกลับเป็นวานรขาวเผือกมีสี่พักแปดกรมีกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้วอีกทั้งยังหาวเป็นดาวเป็นเดือนและตะวันส่องแสงสว่างไสวไปทั่วปฐพีแล้วจึงได้เหาะกลับลงมา อสุรผัดนั้นทั้งอัศจรรย์ใจผสมปนเปกับความชื่นชมและดีใจกุมารน้อยก้มลงกราบแล้วกอดพระบาทรำพันว่าลูกนั้นผิดไปแล้วที่ทำให้พระบิดาทรงขุ่นเคืองใจขอพระองค์ทรงอภัยให้ลูกเถิดแล้วอสุรผัดก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หนุมานฟัง
พระเจ้าตานั้นทนเวทนาลำบากนัก ลูกจะเข้าไปเยี่ยมเยียนก็ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ฤาษีหนุมานได้รู้เรื่องราวเช่นนั้นก็เข็นเขี้ยวด้วยความแค้นแม่อ้ายทรชนมันทำได้มิเกรงใจกันเช่นนี้ก็จงบรรลัยไปด้วยกันเสียเถิดหนุมานกอดลูกเอาไว้ด้วยความรักพิศดูหน้าของอสุรผัดอย่างปลื้มใจแก้วตาของพ่อเจ้ามิต้องโศกาไปท้าวจักรวรรดิกับทศพินนั้นจะต้องพากันสิ้นสังขารด้วยเดชของพระจักราผู้เป็นปิ่นโลกาจากนั้นหนุมานจึงได้เปลื้องเครื่องแต่งกายนักบวชวางทิ้งไว้ในกุฏิที่บนเขาลาพรตจากเพศฤาษีแล้วสำแดงฤทธิ์พาพระโอรสเหาะไปยังนครขีดขิน เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระยาวยวงศาฟังและแน่นอนว่าเรื่องนี้ทำให้สุครีพไม่พอใจเป็นอันมาก
แม่ไพนาสุริวงศ์กับพี่เลี้ยงของมันช่างบังอาจนักจะพากันบรรลัยสิ้นทั้งลงกาและมลิวัน หนุมานพรุ่งนี้เจ้าจงพาลูกชายไปกราบทูลพระนารายณ์ที่อยุธยาส่วนตัวน้ากับท้าวมหาชมพูนั้นจะยกพลตามไปตกลงกันตามนี้หนา ไหนอสุรผัดมาให้ปู่อุ้มหน่อยสิ
ในราตรีนั้นพระจันทร์ทรงกลดเหนือนครอยุธยาอันผาสุกภายใต้การปกครองของพระรามคืนนี้ดาวเต็มท้องฟ้าทีเดียวสีดาน้องดูสิ
งามมากเพคะ ลมชายกลิ่นดอกบัวในสระสวนขวัญ ชื่นใจจริงๆนะเพคะ
นี่ก็ค่ำมากแล้วเราพักผ่อนกันเถิดน้องรักทั้งพระรามและนางสีดานั้นได้หลับไปอย่างเป็นสุขท่ามกลางเสียงขับกล่อมจากสังคีตดีดสีจนเมื่อถึงเวลาปัจฉิมยามพระรามก็ทรงฝันประหลาดน่าตกใจจนพระองค์ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นความฝันครั้งนี้น่าอัศจรรย์หนักหนาจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายกันหนอ ครั้นแสงสุริยาเรืองรองขึ้นเป็นสีทองฉาบท้องฟ้าในยามเช้าพระรามจึงเสด็จสะสงทรงเครื่องแล้วเสด็จออกท้องพระโรง พระองค์ทรงเล่าความฝันให้ปุโรหิตทั้งสี่ฟัง ขุนโหรนั้นทูลตามตำราพยากรณ์ว่า
ขอเดชะข้าพระองค์นั้นเห็นแจ้งประจักษ์ทั้งร้ายดีพระเจ้าข้าที่พระองค์ทรงพระสุบินเห็นกลุ่มเมฆบดบังแสงอาทิตย์จะมืดมัวข้างทิศใต้พยากรณ์ได้ว่าจะเกิดการสู้รบกันถึงกับเสียเมืองขอบขันธเสมาส่วนที่มีเทวดาชูดวงมณีที่มีรัศมีแพรวพรายดังแสงทินกรเข้ามาใกล้แล้วถวายดวงแก้วนั้นทำนายว่าจักมีชายผู้แกล้วกล้านำเอาพระกุมารผู้เป็นโอรสมาถวายพระบาทพระองค์พระเจ้าค่ะข้อที่สาวไส้พระองค์ออกจากพระวรกายยาวออกไปกระวัดรอบจักรวาลจนถึงบาดาลนั้นหมายถึงจะปรากฏประยศเกรียงไกรขจรไปทั่วฟ้าบาดาลพระองค์จักได้เมืองขึ้นในเบื้องพระบาทที่จะถวายเครื่องบรรณาการให้แก่อยุธยาแต่ทว่าจะต้องทำศึกกันเสียก่อนพระเจ้าค่ะและในการสงครามครานี้พวกพานจะแพ้ฤทธิรอนส่วนดินแดนที่เสียไปก็จะได้คืนอีกทั้งยังจะแสนสนุกกว่าแต่ก่อนอีกเสียด้วยพระเจ้าข้าข้าพระองค์มั่นใจว่าภายใน3 วันนี้พระองค์จะรู้ข่าวตามที่ข้าพระองค์พยากรณ์อย่างแน่นอนพระเจ้าข้า
พระรามนิ่งนึกตรึกตรองตามคำพยากรณ์ของพระโหรา บรรดาท้าวพญาวานรซึ่งครอบครองนครน้อยใหญ่ต่างก็ล้วนเลื่องชื่อลือฤทธิ์เกรียงไกรผู้ใดมิอาจย่ำยีจักมีก็แต่พญาพิเภกผู้ครองพิชัยลงกาเท่านั้นที่รู้แต่คัมภีร์โหรไม่มีฤทธานุภาพใดๆนี่กระมังที่เป็นเหตุให้พวกศัตรูฮึกหาญดูหมิ่น พระรามยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดรำคาญพระทัยจนไม่ได้ว่าราชการอื่นใด และในไม่ช้าพระองค์ก็ทรงยิ้มออกมาได้เมื่อเห็นหนุมานพาพระกุมารเข้ามาหมอบกราบอยู่เบื้องหน้าอ้าววายุบุตรท่านไปบวชเป็นโยคีไม่ใช่หรือแล้วนี่มีเหตุสิ่งใดจึงกลับมาแล้วนี่กุมารน้อยผู้นี้ประหลาดนักมีกายเป็นอสุราแต่วงหน้าเป็นวานรเป็นวงพงศาของผู้ใดหรือท่านหนุมานทูลว่าข้าบาทไปทรงพรตก็สุขสบายดีพระเจ้าข้าส่วนกุมารน้อยผู้นี้เป็นบุตรของข้าบาทที่กำเนิดแต่นางเบญกายมีนามว่าอสุรผัดพระเจ้าข้าข้าแต่พระองค์บัดนี้ได้เกิดศึกขึ้นที่นครลงกาด้วยบุตรของนางมนโทที่มีชื่อว่าไพนาสุริยวงศ์กับวรณิสูรพี่เลี้ยงของมันได้ลอบไปเมืองมลิวันไปพาท้าวจักรวรรดิประโจมตีกรุงลงกาพระเจ้าข้าจับพญาพิเภกไว้ขังไว้ในตรุตรวนไว้เสียมันเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพระรามก็เอ่ยขึ้นด้วยความกริ้วว่าเป็นไปตามที่พระโหราได้ทำนายนิมิตไว้ไม่ผิดแม้สักข้อ ดูดูเด็กน้อยตัวเท่าแมงใหญ่ช่างอาถรรพ์บินเข้ากองเพลิง เจ้าขุนยักษ์จักรวรรดิผู้บังอาจยกพลมาจับพิเภกจองจำไว้ก็เช่นกันโทษของมันคือสิ้นชีพอาสันเราขอขอบใจเจ้ามากอสุรผัดที่มีน้ำใจซื่อสัตย์กล้าหาญมาแจ้งข่าวการศึกวายุบุตรท่านจงเร่งไปแจ้งที่นครขีดขินและนครชมพูว่าให้เกณฑ์โยธีมาหนุมานทูลว่าข้าบาทจัดการเรื่องนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะเพลานี้กองทัพของทั้งสองนครกำลังเดินทางมาเข้าเฝ้าพระองค์ที่กรุงทวารวดีนี้พระเจ้าค่ะพระรามทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งเยี่ยมมากวายุบุตรท่านมหาเสนาผู้ใหญ่ท่านจงไปหาพระพรตและพระสัตรุดที่กรุงกายเกตไปบอกพระอนุชาทั้งสองของเราว่าเราให้นำทัพไปปราบข้าศึกที่ราชธานีลงกาเสนาอยุธยาจึงได้เร่งควบม้าไปยังกรุงกายเกต เมื่อพระพรตและพระสัตรุดทราบภารกิจก็ทรงยินดีเป็นอันมากคราวนี้เราจะได้ช่วยพระเชษฐาปราบยักษ์เสียทีมิเสียทีที่เทวดาประชงเชิญให้ไวกูลมาพระสัตรุดพวกเรารีบไปทูลพระเจ้าตากันเถิด ครั้นได้รับพรจากท้าวกายเกตแล้วก็ได้มีการเร่งจัดแต่งทัพอันเกรียงไกร พลเท้าถือปืนไฟสวมเสื้อแดงพลช้างใส่เสื้ออัตลัดถือขอเตรียมพร้อมพลม้าถือทวนสวมเสื้อสีจันทร์พลรถสวมเสื้อสีชมพูมีธนูเป็นอาวุธเมื่อแต่งทัพพร้อมแล้วพระพรตและพระสัตรุดก็เสด็จสรงน้ำแต่งองค์จับพระศรขัดพระขรรค์แล้วเสด็จมาขึ้นรถทรงเทียมม้าอัศวราชสินทบที่มีฝีเท้าเลิศดุจลมกรดแล้วกองทัพจากกรุงกายเกตก็มุ่งหน้าสู่ทวาราวดีอยุธยา ทหารกรุงกายเกตสวมเสื้ออัตลัดแล้วเสื้ออัตลัดนั่นคือเสื้ออะไร มาค่ะจะเล่าให้ฟังอัตลัดเป็นชื่อผ้าชนิดหนึ่งนะคะเป็นภาษาอาหรับค่ะเพราะว่าผ้าชนิดนี้นำเข้ามาจากเปอร์เซียผ่านทางอินเดียนั่นเองค่ะเป็นผ้าทอด้วยไหมแกมด้วยเส้นเงินและเส้นทองจะทอเป็นลายดอกต่างๆนะคะทางสยามของเรานะคะนิยมนำมาตัดเสื้อจึงเรียกว่าเสื้ออัตลัดหรือว่าเสื้ออย่างเทศค่ะ นอกจากผ้าอัตลัดแล้วนะคะก็ยังมีผ้านำเข้าอีกหลายชนิดค่ะที่มีชื่อเป็นภาษาเปอร์เซียนะคะที่นิยมนำมาตัดเสื้อก็อย่างเช่นเสื้อปัสตูจะทอจากผ้าขนสัตว์นะคะเนื้อนิ่มๆฟูๆหน่อยเสื้อมัสรูก็จะเป็นผ้าสองด้านนะคะด้านในเป็นฝ้ายด้านนอกเป็นไหมมักจะทอเป็นลายทางหรือไม่ก็เสื้อเยระบับคำนี้น่าจะเพี้ยนมาจากสารบับหรือว่าซาบัฟที่แปลว่าผ้าทองซึ่งก็คือผ้ายกทองนั่นเองค่ะจัดเป็นเครื่องยศอย่างหนึ่งนะคะในสมัยอยุธยารายละเอียดเกี่ยวกับผ้าโบราณยังมีอีกเยอะเลยค่ะผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปหาอ่านได้ในสารานุกรมสำหรับเยาวชนได้นะคะมีเรื่องเล่าได้แปะลิงก์ไว้ให้ที่ท้าย description แล้วค่ะอย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ